สวัสดีครับท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ สองเหรียญ เป็นเหรียญพศหายาก จะนำมารีวิวให้ เอฟ ซี นักสะสมคนชอบเหรียญ ได้ติดตามรับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนั้น ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ทางช่องของเราก็จะมีเหรียญแปลกๆ มา รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ก็ไม่นานมานี่เองนะครับ เราก็ได้ เข้าไปดูใน YouTube ก็มี ช่องช่องหนึ่งเป็นช่องของ นักลงทุนชาวญี่ปุ่น ประกาศรับซื้อเหรียญ ราคา หลักหมื่นหลักแสน นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ ก็จะหาช่องทาง พิสูจน์ เราก็มีเหรียญ ทางช่องเขาประกาศรับซื้อเหมือนกัน เราก็อยากรู้ว่า เขาซื้อจริงหรือไม่ ถ้าเขาซื้อจริง พูดคุยกันได้ เราก็อาจจะ เป็น ลูกค้าของนักลงทุน ชาวญี่ปุ่นคนนี้ช่องนี้ อาจจะ ได้ขายเหรียญถ้าเขาซื้อจริง นะครับ เหรียญสองเหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็จะเก็บ เพื่อที่จะ รอนักลงทุน ชาวญี่ปุ่น เขาจะสนใจเหรียญสองเหรียญนี้ไหม เป็นเหรียญพศหายาก เป็นปีพศอะไรก็ ไปติดตามรับชมกันเลย ด้านหน้าก็จะ เป็นพระเศียรเล็กพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เหรียญ จะเป็นรูปวัดอรุณ คำว่าประเทศไทย สิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนี้เป็นเหรียญผลิตน้อย จำนวนการผลิตก็ ล้านกว่า เกือบถึงสองล้าน นะครับเหลือนิดๆจะถึงสองล้านก็ถือว่า ผลิตน้อยนะครับ ตอนนี้หายากแล้ว ใครพบใครเจอ ก็เก็บ เก็บทุกคน นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เคย เคยเก็บ นะครับ ก็ได้ หลายเหรียญเหมือนกัน แต่ก็ แบ่งปันไปให้กับ ทางช่องพันธมิตร ช่องเครือข่าย แบ่งปันไปเรื่อยๆ ก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่มี นะครับ ก็เหลืออยู่ สองเหรียญนี้ นะครับ เหลืออยู่สองเหรียญ นะครับ นี่ก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เช่นกัน สองเหรียญนี้ก็ เก็บไว้เพื่อที่จะ รอกระแส นักลงทุนชาวญี่ปุ่น นะครับ เผื่อบางทีนักลงทุนชาวญี่ปุ่นประกาศรับซื้อ ก็จะส่งรูปไปประเมินราคา การส่งรูปไปประเมินราคานะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย ถ้า ช่องไหนซื้อจริง นะครับ เขาก็ อ่านเร็ว ตอบเร็ว แล้วก็ตกลงราคากัน นะครับ ถ้าช่องไหนซื้อไม่จริง ก็ไม่อ่านของเราเลย นี่ก็คือข้อมูล จากทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญแปลกเหรียญพศหายาก สองเหรียญนี้ก็มีกระแส นะครับ ได้พบเจอข้อมูลจาก ช่องนักลงทุนชาวญี่ปุ่น ก็เลยมารีวิวเพื่อให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าสองเหรียญนี้จะเป็นการเก็บรอนักลงทุนชาวญี่ปุ่น นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ ช่องของเรานะครับ ก็ฝากข้อมูลสองเหรียญนี้ไว้ ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ